แบบรายงานประวัติและผลงานนวัตกรรม เสนอเพื่อพิจารณาคัดเลือกรับรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพศครูผู้สอนระดับประถมศึกษา ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อมูลของผู้เสนอขอรับรางวัล นางสาวพิชญา มะธิปโน ตำแหน่ง ครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียน บ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ ปัจจุบันสอนระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต สาม องค์ประกอบที่ หนึ่ง ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่นและบริบทของสถานศึกษา พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการประชุมและวางแผน แผนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการของสถานศึกษา เพื่อเตรียมรับการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่องจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ตัวชี้วัดที่ สอง กระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรข้าพเจ้ามีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร โดยอิงหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อดำเนินการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้ตรงตามความต้องการของนักเรียน และธรรมชาติของรายวิชา โดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีรูปแบบกิจกรรมแบบ Active Learning เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มีการใช้สื่ออย่างหลากหลาย ทั้งสื่อจากแหล่งการเรียนรู้ในท้องถิ่น สื่อจริงตามธรรมชาติ สื่อเทคโนโลยี และสื่ออื่น ๆ ที่ครูผู้สอนได้จัดทำขึ้น รวมทั้งยังมีการจัดการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยส่งเสริมความสามารถของนักเรียนให้กล้าคิด กล้าทำ และเกิดความสุขในระหว่างการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สาม การสร้างสื่อและพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ข้าพเจ้ามีการใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยสร้างสื่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบท กิจกรรมที่กำลังจัดกระบวนการเรียนรู้ ตลอดจนการริเริ่ม ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เท่าทันต่อสภาวะการปัจจุบัน ทั้งสื่อเกม สื่อดิจิทัล สื่อสังคมออนไลน์ และสื่อจากแอปพลิเคชันอื่น ๆ เพื่อเร้าความสนใจให้กับนักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขรวมถึงมีการขยายผลการใช้สื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ หรือเผยแพร่ให้แก่ผู้สนใจหลากหลายช่องทาง โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ ช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก วิสบาย สไตล์ครูปิม เป็นตัวช่วยในการส่งสารหรือเผยแพร่สื่อการเรียน กิจกรรมการเรียนรู้ไปถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยกัน ตัวชี้วัดที่ สี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการใช้เครื่องมือวัดและการประเมินที่มีคุณภาพหลากหลายเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด บริบทของรายวิชาและความสามารถของนักเรียน ไม่นำกลุ่มนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้มารวมกลุ่มกับนักเรียนปกติ แต่เลือกใช้วิธีการวัดและประเมินผลให้เหมาะสมกับกลุ่มนักเรียนนั้นๆ ตัวชี้วัดที่ ห้า การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนในทุกปีการศึกษา เพื่อดำเนินการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนรายบุคคลและหาช่องทางในการช่วยเหลือนักเรียนให้ได้มากที่สุด ตามความเหมาะสม มีการช่วยเหลือและแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง โดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีใจเมตตาต่อนักเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ตลอดจนการสร้างเสริมวินัยอันดีให้เกิดขึ้นกับนักเรียนทุกคน โดยมีกฎกติกาและข้อตกลงที่ครูกับนักเรียนร่วมกันสร้าง รวมไปถึงการฝึกอบรมนักเรียนเชิงบวก เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดีและมีความสุขในแบบที่ตนเองเลือก ทั้งสร้างทักษะอาชีพ ทักษะการใช้ชีวิต และทักษะอื่นๆ มากมายที่นักเรียนควรได้รับ และมีประสบการณ์ที่ดี องค์ประกอบที่ สอง ผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ รางวัลและผลงานนักเรียน รางวัลชมเชยจากการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับประถมศึกษา ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ส่วนภูมิภาค การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับประถมศึกษาตอนปลาย งานเปิดโลกวิชาการและการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชมเชยจากการการแข่งขันวาดภาพการ์ตูนวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รางวัลตนเอง รางวัลครูผู้มีแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการนำเสนอผลงานทางวิชาการในโครงการประชุมทางวิชาการ เพื่อพัฒนาครูระยะเข้าสู่วิชาชีพตามโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น กลุ่มเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รางวัลชนะเลิศโครงการประกวดและสาธิตนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน Teacher Top โฟร์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รางวัลสถานศึกษารางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย